รีวิวขับเฟอร์รารี่เที่ยวป่าเป็นยังไงไปดู บริการส่งรถถึงที่ทั่วไทยแค่ใช้ใบขับขี่ใบเดียว ขับง่าย ขับสบาย เหมือนรถบ้าน เออ โค้งอย่างเยอะ เออ เมื่อไหร่จะถึงน้ำตกสักที ถึงแล้วน้ำตกจอกกระดิ่ง สวยมาก อ่า โอ้ย ปลาตอดขา เดินทางต่อ ขับไปขับมาสุดเขตประเทศไทยเฉยเลย ที่นี่เมียนมา มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เที่ยวจนหนำใจแล้ว กลับดีกว่า อ้าว กุญแจหาย แล้วจะกลับยังไงล่ะทีนี้ งั้นไปอยู่เมียนมาละกัน